เมื่อวันพุธที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2557 เวลา
สารวัตรรองผู้กำกับเข้าแถวด้าน
8:30 นาที
หัวแถวนะครับ
นายประวิน ชนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งและควบคุมสถานการณ์อาชญากรรมในภาพรวมของตำรวจภูธรภาค 1 ณ บริเวณลานหน้าองค์พระนอนวัดขุดอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง พันตำรวจเอกวีรยุทธ์โกรัตนะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า ตำรวจภูธรภาค 1ได้สั่งการให้ทุกหน่วยระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกวันในห้วงวันที่ 25 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 โดยกำหนดให้มีการปล่อยแถวพร้อมกันร่วมกับหน่วยราชการในจังหวัด เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัคร และหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง
ความปลอดภัย
จึงได้มีการจัด
ชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน
พิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม
เป็นการสร้างความอุ่นใจ
โดยมีเป้าหมายที่สำคัญ
กระทำความผิด
คือ ควบคุมสถานการณ์อาชญากรรม
หรือก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ คดีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายและเพศ
ตำรวจภูธรภาค 1
คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ และคดีโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
จับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงคราม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
วัตถุระเบิด
โปรดบันดาลให้ทุกท่าน
จับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ จับกุมคดีความผิดเก่าตามหมายจับทุกประเภท จับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับแหล่งอบายมุขและสถานบริการทุกประเภท และจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ วาทีร้อยตรีวิมุตติ อัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน